ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ skin ของเทวนัสนะครับ เป็น skin ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาออกของเป็นเซตสีเหลืองทองนะครับ ตามชุดเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเทลเซตนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ว่า เท่าที่ไปทดลองมาถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับเซตนี้นะครับเป็นเซตสีเหลืองทอง ก็จัดมาละ บอกเลยว่า แม่หญิงคนนี้จะถึกขึ้นหรือเปล่านะครับ skin ไทย เป็นเซตคริมีทุกรูปแบบทั้งกันเวท มาดี ตาย โอเค โอมาน โอมานอลิสก่อนก็ได้ ไม่รอดอยู่ดี โอ้โห โดนเทพล้อเลี้ยวไปเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห สวย ชุดนี้ก็ออกแบบมาจากของไทยนะครับ เป็นดอกไม้ประจำชาตินะ เท่าที่ฟังมา ถ้าดูแล้ว ชุดในสมัยก่อนนะครับ ของประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในเวอร์ชั่นของผู้หญิงนะ ครับ อย่างนี้ก็จะเป็น แต่ผมรู้สึกถึงอันตรายตอนนี้ แป๊บหนึ่ง อยากให้มาแบบของผู้ชายบ้างนะ ชุดในนักรบของผู้ชายจะเป็นยังไงบ้างนะครับนักรบไทย ถ้าใครออกแบบก็ดูไว้ด้วยนะครับ น่าจะ 2-3 ตัว ตัวนี้2ตัวนี่ไง รอเลี้ยวมาเสริมทัพ แต่ผมต้องยิง ตาย ขออลิส โอเค อุ้ยเอลสูจะตายแล้วนะ อีก3ทีนะ ตายเลย ตัวโมเดลทำออกมาดีเลยเนาะ ทั้งตอนเล่นแล้วก็โมเดลตอนโชว์นะครับ โอเค ที่น่าเสียดายไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ยิงยิงยิงโอ้เปิด ulti แล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าเลยฮะรอเรียกเปิด ulti เนี่ยอย่าหิว เริ่มง่วงแล้วครับจังหวะนี้ อันนี้ผมก็เล่นบนคอมนะครับ อาจจะเล่นแปลกๆนิดนึง ตาย บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่คาดไม่ฝัน ว่าผมจะต้องใช้เซตนี้ทั้งเกม นะครับลิงตาย บัตเอามังกรบัตเอา dark อยู่ โอ้โหไม่ได้ ตายซะ เซตสีเหลือง อะไรนี่ ได้แล้วครับ บอกเลยว่าเป็นชิ้นที่แปลกที่สุด <laughs> ออกมาได้ยังไงมาเนี่ยโอเค ไปต่อ เราไม่ยอมแพ้ โอ้แรงอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย มีดูดเลือดครับปึ๊กปึ๊กอะไรครับอะไรครับอะไรครับ ผมวัดได้นะเนี่ย สองชิ้นนี่เกาะเลยไหม มานี่เลย เทพทอย มันเซต เซตทอง ต้องออกให้จบ ออกตาม4ชุดครับ จังหวะนี้ ขอแดงไว้ก่อนแล้วกัน แดงเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ โอเค ยิงยิงยิงโอ้โหครึ่งหลอดครับ ถึงไหม ไม่ตัน ไม่โดน โอเค <laughs> ตาย ตายได้ไงครับปึ๊ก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  โอ้โหโอ้โหดูสิ ไม่ได้ลำครับแล้วผมเลือดเต็มครับจังหวะนี้มีดาบดูดเลือด อย่าเล่นตามนะครับเซนนี้ มาดีมาดี โอ้โห เทลซะก่อน เทลซะก่อน ตายครับโอเค โอเค จบได้แล้วมั้ง รถอันที่จะตาย ยิงครั้งที่3เราแรงมากเลย ประมาณนี้ครับสำหรับ skin ของเทลที่ไม่มีเอฟเฟกต์ นะก็เป็นดอกไม้นะครับเป็นดอกชา โอเคครับอย่าลืมกด sub นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนได้อะไรเนี่ย
Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, yeah. Whatever is good for you.